ตอนนี้เราอยู่ที่สุคันธาขนมไทย and Home Cafe สวัสดีครับพี่เต้ย
สวัสดีครับ
โอ้โห ร้านน่ารักมาก ๆ เลยครับผม ผลิตภัณฑ์จริง ๆ เยอะมาก จริงๆของที่สุคันธานี่มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวอะไรบ้างนะครับ
ใช่ครับ ของเราจะหลักๆจะเป็นขนมที่มาจากข้าวนะครับจะเป็นข้าวตังประเภทข้าวตัง
ครับ แนะนำให้ผมดูได้ไหมครับว่าอันไหนเป็นแบบ
ได้ครับ
signature หรือว่าจุดเด่นของแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ได้ครับผม ถ้าพูดถึง signature ของร้านสุคันธาเลยเนี่ยก็ต้องเป็นข้าวตังธัญพืชตัวแผ่นทำจากข้าวหอมมะลิโรยด้วยเมล็ดธัญพืช แล้วก็เป็นส่วนผสมของน้ำตาลโตนดนะครับจะมีรสชาติที่หอมหวาน
อ๋อ
แล้วก็ไม่ใส่วัตถุกันเสียและผงชูรสนะครับ
ก็คือใช้วัตถุดิบที่มาจากเพชรบุรีเลย
ใช่ครับสินค้าอื่นๆก็จะมีเป็นข้าวตังหน้าต่างๆ จะมีสินค้าอื่นด้วยที่เป็นสินค้าชุมชน
ครับ
ไม่เฉพาะเป็นสินค้าที่เป็นซองแบบนี้นะครับ packaging ที่เป็นของฝากของขวัญด้วยนะครับ
อืมเป็นแบบแบบเป็นเซตเลยเป็นแพ็กเกจอ่า
เป็นกระเช้าด้วยนะครับถ้าใครไม่ต้องการแบบกระเช้าหรูหราก็เป็นอย่างนี้ก็มีนะครับอย่างตัวนี้เราก็ทำเป็นถุงผ้านะครับซึ่งเกี่ยวกับ
ครับ ครับถุงน่ารักมาก
เป็นรักโลกอันนี้จะเป็นลายมะรุมมะตุ้มตัวนี้มันก็จะมีเป็นสื่อของสินค้าในจังหวัดเพชรบุรี
ครับ ก็คือรวมของดีเพชรบุรีอยู่ในถุงนี้แล้ว
ใช่
อันนี้คือของจริงหรือว่า
นี่ของจริงครับนี่ทานได้
อ๋อ
ตัวนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นสินค้าตัวใหม่ที่เราพัฒนาขึ้นมาเราเรียกว่าป๊อปไลท์นะครับซึ่งเป็นเทคนิคการอบ
ครับ ครับผม อ
แล้วก็
ื
ใช้พรีไบโอติกเป็นแบบพรีไบโอติกด้วยนะครับเป็น healthy snack ตัวนี้นะครับ
ม มีพรีไบโอติกด้วย โอ้โห นอกจากไม่ทอดแล้วคือใช้การอบเอาด้วย healthy สุดๆ โอ้โห อันนี้มี super seed กินเสร็จปุ๊บเป็นซูเปอร์แมนเลยไหมครับ
ครบรอบสามสิบปีแล้วเนี่ยเราก็จะมีการปรับ packaging ใหม่
เดี๋ยวครับสามสิบปี
สามสิบปีแล้วมีการเน้นในเรื่องของขนมเพื่อสุขภาพแล้วก็เป็นขนมรสมือแม่
อืม ครับ
นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรูปของคุณแม่นะครับมาเป็นอิริยาบถต่างๆนะครับ
อ๋อน่ารักมาก จริงครับ ก็คือดูทันสมัยมากขึ้น น่ารักมากขึ้น
ใช่ครับ
เข้าถึงมากขึ้น อยากจะรู้ว่าอย่างสุคันธาเองเปิดมา สามสิบ ปีที่มานี้เป็นยังไงบ้างครับพี่เต้ย
จริงๆขนมของเราเนี่ยเริ่มจากคุณแม่ชื่อสุคันธาก็มาจากคุณแม่
ครับครับ อ๋อ ชื่อคุณแม่เลย
ใช่ชื่อคุณแม่เลยแล้วก็คุณแม่ก็เป็นครูทำขนมมาตั้งแต่สมัยที่เราเล็กๆเลยนะครับเริ่มต้นมาเนี่ยเมื่อก่อนก็จะเป็นข้าวตังหน้าหมูหยองเราเริ่มจากพัฒนาจากสินค้าแผ่นใหญ่มาเป็นแผ่นเล็กชิ้นเดียวอ่าชิ้นเล็กลงตัวนี้
เป็นแบบเล็กลงอย่างนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งตอนนี้สุคันธามีขายในซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับตอนนี้เรามีขายในร้านสุขภาพนะครับ
โอ
แล้วก็มีข้ยายใน Modern Trade ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับรางวัล Prime Minister Award นะครับเป็น
โอ
Export Award Best Halal
้ โอ้โหแทมสังเกตว่าทั้งๆที่แบบว่า
นะครับ
location เราอาจจะแบบเฮ้ยอยู่ในซอยนิดนึงแต่ว่าลูกค้านี่เข้าตลอดเลยนะครับพี่เต้ยทำยังไงครับคนรู้จักมากขึ้น
ใช่ครับ ก็เน้นที่เรื่องของสินค้าเป็นหลักก่อนนะครับให้ให้ตอบโจทย์ลูกค้าว่าสินค้าของเราเนี่ยเป็นเป็นของฝากพอลูกค้าซื้อไปแล้วเนี่ยก็มีการบอกต่อไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มีเรื่องของคุณภาพของสินค้าต่างๆนะครับเราไม่จำเป็นต้องอยู่ริมืถนนก็ได้
อ ม ครับ อันนี้เป็นเครื่องอะไรครับพี่เต้ย
นี่จะเป็นเครื่องห่อสายพานนะครับก็คือว่า product อันนี้เราจะมาจากกระบวนการอบมันก็จะเป็นชิ้นๆเดียวๆเนี่ยเราก็มาเข้าเครื่องนี้
ครับ โรงงานที่สุคันธานี่ผ่านมาตรฐานอะไรบ้างครับพี่เต้ย
เราก็จะมีมาตรฐาน จี เอช พี เอส เอช เอ ซี ซี พี
ครับ
แล้วก็ฮาลาล
อ
เป็นสามืสามมาตรฐานแล้วก็เร็วๆนี้เรากำลังจะขอมาตรฐาน
ม เยี่ยมเลย
เอฟ เอส เอส ซี
ครับ
สองห หมื่นสองพัน
โอ้อันนี้เป็นกระบวนการอะไรครับพี่เต้ย
อันนี้จะเป็นกระบวนการเขาเรียกว่า visual inspection เป็นการตรวจสอบควบคุมคุณภาพทีละชิ้นเลย
ครับ ทีละชิ้นเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์
สุดยอด
เลย
นอกจากนั้นที่นี่ยังสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในพื้นที่แล้วก็เกษตรกรด้วยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับก็คือพนักงานของเราที่นี่เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีในพื้นที่ใกล้เคียง
ครับ
นะครับแล้วก็ในเรื่องของวัตถุดิบต่างๆเนี่ยก็เป็นจากไร่นาเลยนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของการนำสินค้าชุมชนมาขายในหน้าร้านด้วย
อืมเยี่ยมเลย ครับ แน่นอนในการทำธุรกิจเนี่ยต้องมีความผิดพลาดบ้างนะครับ อยากให้พี่เต้ยลองแชร์ความผิดพลาดที่เราเคยมีครับ เพื่อเป็นวิทยาทานแก่ เอส เอ็ม อี รุ่นอื่นๆครับผม
ที่จำเลยเนี่ยเป็นเรื่องของการส่งออกครั้งแรกพอเราได้ออเดอร์มาเนี่ย
ครับ
ดีลกันเรียบร้อยแล้วหนึ่งตู้ส่งไปเวียดนาม
อืม ครับ
ลูกค้าก็จ่ายเงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็โอ้ดีใจเราปล่อยสินค้าไปก่อนเราอาจจะหละหลวมในเรื่องของดีลในการรับเงินที่เหลือพอถึงเวลาก็กลายเป็นว่าลูกค้า
ครับ ไม่โอน
ไม่จ่ายไม่โอนแล้วก็หายไปเลย
อ๋อ โอ้
ล็อตนั้นก็หลายแสนที่ที่เราเราเสียไปเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
ในเรื่องของสัญญาดีลต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลย
อืม ของพี่เต้ยเองรู้จักบสยได้ยังไงครับ
คือตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนกับหลักทรัพย์ค้ำประกันเราเนี่ยติดติดอยู่กับแบงก์อื่นอยู่แล้วแต่ว่าเราได้เรื่องของการกู้ซอฟท์โลนขึ้นมาเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ อืม
บสยก็เลยมีมีการช่วยเหลือตรงนี้เข้าเข้าช่วยเหลือในค้ำประกันเงินกู้
เข้ามาช่วยเหลือตรงนี้ครับผม อยากให้พี่เต้ยแชร์ข้อดีของบสยครับ แล้วก็เชิญชวนเพื่อนๆ เอส เอ็ม อี มาใช้บริการที่บสยครับ
บสยเป็นหน่วยงานที่ให้ความสำคัญกับ เอส เอ็ม อี มากในเรื่องของการเข้าถึงแหล่งทุนนะครับเพราะว่าเอส
อืม อืม
เอ็ม อี เนี่ยจะมีปัญหามากเลยในการเข้าถึงแหล่งทุนต่างๆเพราะเราไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับหรือมีเนี่ยอาจจะไม่พอบางครั้งโอกาสเข้ามาแล้วเนี่ยเราทำให้เสียโอกาสไปได้การมีบสยเข้ามาเนี่ยทำให้
ครับ
เอส เอ็ม อี ไปต่อได้อยากให้เพื่อนๆผู้ประกอบการนะครับให้มองบสยเป็นเพื่อนคู่คิดได้เลยนะครับตัวนี้สามารถที่เราไปต่อยอดธุรกิจได้ครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าวันนี้สุดยอดมากๆนะครับ ได้เห็นทั้งของดีที่เพชรบุรีนะครับ รวมถึง signature ของสุคันธาด้วยนะครับ รวมถึงแง่คิดแล้วก็แรงบันดาลใจจากพี่เต้ยเลยนะครับ สามสิบ ปีแล้วนะครับ แล้วก็จะปังต่อเนื่องเรื่อยๆเลยครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เต้ยมากๆเลยครับ
ครับ